แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ ค่ะมาบอกสู่ฟังในเรื่องลี้ลับนี่เรื่องต่างๆนี่
โชคให้มาน นี่แม่ยายนี่นะเราฝัน
อืม
ข่อยว่าฝันดอกข่อย
ว่า แต่มีคนมาอยู่นี่มีคนเห็นแต่คนบ่
อันพวกเขามานอนนี่บ่เห็นผู้ใดว่าอีหยังได้ถามเขากับบ่มีผู้เห็นอีหยังได้
บ่มีผู้เห็นบ่มีผู้สัมผัสได้
บ่มีผู้สัมผัสเด้
โอ้
ถามเขาก็นอนซื่อๆบ่มีผู้ใดมาหาเด้
อืม
เฮือนเขาตายเด้อนี่เฮือนมันเด้อนี่นะกะ
อืม
บ่เห็นเขาว่า
อืม แสดงว่าบ่มีผู้สัมผัสได้
นี่แม่ยายนี่เราสัมผัสได้นะ
อืม
มันก็มาได้แม่นบ่
ค่ะ
นั่นแหละ
อืมอืม
มันสัมผัสบ่ได้ก็บ่มา
อืม
มันไผ
แล้วเพิ่นก็บ่มีลูกมีเต้าเลย
เขามานอนอยู่นี่มันหลายครัวอยู่เด้
อ๋อ
ถามเขาก็บ่ฝันอีหยังสักว่าบ่เห็นหยังน่ะนะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ ให้ว่ามีซีรีส์ไปเลย
มันสิดีไปเลย
อืมอืม
ถามมาได้ข่อยนะก็กลายมาค่ำๆมืดๆข่อยก็ถาม บอกเลขนะเด้อเขาก็ว่า
ว่า
เขาบ่ฝันหยังวะ
เออ
บ่ฝันเห็นมันนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ใหญ่เนี่ยเรา นั่นเนาะมันจะบาด
อืม เออผู้เพิ่นสัมผัสได้เด้
แม่นเด้
มันสิบ่คือซุ่มบ่สัมผัสได้ก็ขนาดย่างสวนกันก็บ่เห็นเด้
บ่
ว่า
เออ
เพิ่นพาเพิ่นเจ้าบาทนี่เนาะ
ค่ะเออ
เต็ม
อืม
เต็มจังไดตีปูเพิ่นมา
ค่ะ
ขันก็เต็ม
อืม
บักหลอดอิหยังก็เต็ม
อืม อืมอืม
เอาฝากแม่ไว้ก่อน
ค่ะอืม
นั่นจะอยู่ใดไปเป็นก็จังเอาไป
อืม
ให้เพิ่นถือเพิ่นน้องจะไปได้2
จ้ะ ค่ะ
คืน3 คืนนี่เนาะเพิ่นว่าไก่มือจังมายาม
อืม ค่ะ
จังมาหาเจะพุ่มให้เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
อันภูมิดีก็ว่าได้เนาะให้อีหลีเด้
อืมอืม เดี๋ยวพอดีละกะว่าวันที่30เช็คดูนัดจิตสัมผัสเช็คดูว่าวันที่30ตรงกันกับวันหยัง
วันหยังเฮาก็บอกครู่ได้ดอก
เอาโทรศัพท์มาเบิ่งดูล่ะลูก อืม
วันที่30มันตรงกันกับวันพุธ
โอ้
วันพฤหัสข่อยวันที่1น่ะข่อยจะได้ไปผ่าตาข่อย
โอ้วันที่30นี่เฮาตรงกับวันพุธสันวันพุธเฮาก็ไปหาครูบาเพิ่นตัว
30 มันมี 30 วันบ่แม่นบ่
ไปตัว
เนาะวันพุธเนาะ
เดือนนี่มันมี30วันได้บ่แม่นบ่
อืมเดี๋ยวนี้มี30วัน
นั่นแหละก็พอดีวันที่
เอาเฮาก็ต้องไป30วันนี้เฮาต้องไปแต่ 29
30เนี่ยมันก็ถือวันพุธวันพฤหัส
30ก็ได้เนาะที่หนึ่งค่อยออก
วันที่ 1ข่อยจะไปลอกตาเนี่ย
เออเออ โอ้โอ้
วันพฤหัสได้เนี่ยข่อยไปลอกตา
อัน
อืม
หมอนัด
30 ก็ได้เนาะแม่เนาะ30อืม
30มา 30
ว่าหันก็เป็นหยังล่ะก็ว่าได้คักอยู่ไปซื้อ6 6 5 6 4 6 4อยู่กัน
อืม
ข่อยฝันหยังบอกข่อยฝันอัน
บ่ซื้อดวง
อืมอืม
เห็นอันไม่ยิ่งผู้หนึ่งจูงมอเตอร์ไซค์จูงมานะ
ค่ะ อืม
จูงฝันจูงมาก็อยู่บ้านนี่แหละฝันจูงมอเตอร์ไซค์มันจะว่าเป็น7447ป่ะบ่ข่อยว่าจูงนะ
ค่ะ จ้ะ โอ้จูงมันบ่แม่
จูงบ่ขี่บ่ขี่ขี่บ่เป็น
บ่ขี่ อ๋อ
ผู้นี่ขี่บ่เป็นแต่ว่าจูงนะ
ค่ะแต่เก้านี่เป็นลัทธิที่แม่ฝันนี่ฝันแม่นบ่
นั่นแหละ อันนั้นจูง อันนั้นฝันว่าอันจูงคือจังจันจักสิแมันบ่ไม่ใช่จันจักสิฝันนี่มันจะเป็น7สุเทือนะ
ค่ะอืม
นั่นแหละ อันนี้จูงก็ยันเป็น7นะ 7447
7 7 4 4 7 อืม
จ้ะ
ก็ลองเอาว่ามันก็ตรงกันกับของยายเด้
ก็สิเข้ากันแต่เนาะ
นั่นแหละ
เข้ากันกับของยาย
คือจูงมาแท็กซี่คือบ่ขี่เอาก็เลยว่าขี่บ่เป็นนะเอาแต่ขี่อันจะจูงเอาเนาะก็เลยว่า
ค่ะ อืมค่ะ
อันฝันเห็นแม่ยายจันชื่อจันชื่อหยังนี่มันสิเป็น7447แล้วนะ
แม่นบ่แต่เก่าลัทธินี่คือว่ามาแท้ๆแม่นบ่แม่บ่พลาดเลยตัวนี้
แม่ฝัน จ้า จ้า จ้า
อืมก็ลอง
บ่ฝันเหิงบ่ได้หลายเช้าก็มาฝันเลยอัน
เบิ่งอือ
อืม
ฝันจังสี่มันเป็นเลยขอยเห็นงูคือกันอันเล่นผ่านหน้าจังสี่บ่ได้ฝันเด้อันเล่นผ่านหน้าจังสี่ก็เป็น7447แล้วได้ข่อยนะเออ
อือ ค่ะ อื ม
มันเป็นจังซั่น
ค่ะให้ว่าเฟ้นฟันเม็ดเดียวเลยเนาะ อืม
สิซื้อ4774 ล่ะ
เขียนทำไมเนี่ยลูก
7227เท่านั้นล่ะ
อืม
ว่าสิซื้อ้
โอ ก็สิซื้อซ้ำนี่เลยเนาะแม่เนาะซื้อหน่อยๆแข็งๆกินเข้มๆเลยเนาะบ่ต้อง
จูง ยาย เอายายนี่คือจูงอ้าวคือบ่ขี่โอ้ยขี่บ่เป็นล่ะว่าเนาะ
อืม อืม
เอาขี่บ่เป็นก็จูงเอาเนาะเพราะว่าโอ้ย
อืม อืม
ว่า
ค่ะ
มันจะเป็น7บ่ก็เลยว่า 7447บ่มันยิ่งกับบ่ทันเฒ่าเนาะก็ซ้ำกันนี่ล่ะ
อืม ค่ะ อืม
นั่นล่ะ ก็ได้จูงไป
แต่ว่าคันฝันลักษณะนี้คือว่าเป็นตัวนี้ทันทีเลย บ่เป็นตัวอื่นไปบ่ได้อืม
เป็น 7แท้
เจ็ดแท้มันบ่
เลขก็มาหากับ7เลขหนังสือก็
อืม เลขหนังสือก็มาหากับเจ็ด
บางหันมันมา อย่างล่ะ มา1กับ8มันก็มา8
ค่ะ
9
มา8 9
บาดนี้มาหากับ7
มา5กับ7
นั่นแหละ
อาจสิเป็น74ว่าเท่าไป
เฮ้ยกับ7
เจ็ดคือก็
74 72นั่นแหละชื่อนี่ล่ะ
อ่าอ่า
นั่นเออคือบ่เว้าคือกันเถอะเนาะบ่
เออ
น้อย
เออ
เอาคือฝัน
อยู่ใกล้กันเนาะ
อ่าอ่า อ่า
เอาคือมาฝันจากเถื่อเนาะบัดนี้คือมาฝันก็เลยว่านะ
เด้อ
ค่ะ
เห็นแต่แม่ใหญ่นี่เราฝันว่า
อืม
แล้วก็น้ำเล่าก็ชื่อจีแม่นบ่
เอาก็ยังว่ามาอยู่นี่ฝัน
ค่ะ
จอได้นี่
ค่ะ
จอ
จอกับเจ็ดมาแล้วติ
นั่นแหละ
จอเจ็ดให้จอจันทร์
กับ พวนภาพไปเอาปลากับแม่นอัน
อ่า
ยายอันเมียบักทั้งดีบัดนี้ก็
เมียต้อง
อ่า
ยังหนุ่มอยู่ได้
ดีกับ
อ่า
มันก็ได้ได้
ซื้อจิก
อ่า
ลูกเดียวนะ
ว่าสั่นซื้อ
อืม
นั่นแหละ
จิกซื้อจิก
นั่นแหละ มันก็จะเป็น7447หรือ7227แล้วก็ซื้อไว้หันละ
อืม
เขามาบอก
โอ้
อันสองคนหวา
คักอยู่ได้เขาว่าอันนี้แม่
อืม
คอยก็ให้มันเป็นอันคอยกับอันยายอันแดงนี่เป็นสองคนก็จะเป็น 72 สินะ
คอยได้ยินว่าเจ้าอยากได้เลขได้คอยให้เจ้าแล้วเจ้าคือบ่เอา
อืม
คอยว่าจะซื้อ72กับ74นี่แหละ
มันว่า
โอ
คอยว่าจะซื้อ
้ก็
เขาว่าเขาอัน
ก็จะซื้อ
สิบอกเลขเขานั่นล่ะ
ค่ะ
ความฝันน่ะ
อืม
ไปแม่บ่ได้ก็บ่เอาละปลามาเมียคอยให้เจ้าแล้วมันวางสิแม่
นั่น เราฝัน
อืม
ก็เลยเป็นโอ้ยมีแต่น้ำดินใจล่ะบ่เอาล่ะจังดอก
อืม
คอยให้เจ้าและละแม่มาเมียมันว่านี่แม่
จ้าอืมแสดงว่าเลขเขาแล้วเนาะ
ได้ แล้วนะเขาให้แล้ว
ถ้าทางสั้นคือว่าเขาให้
เขาก็อยู่นี่ละผัวกับเมียเขา
อืม
หยอกคนหน่อยเฮาน่ะแม่นบ่
อืม
เห็นบ่
เห็น
เออ
อืม
นั่นแหละมันคนสูงสูงขี่มักเหลืองดอกบักอันนี้นะ
นั่น ผัวมันสูงแต่ว่าเมียอยากเตี้ยเตี้ย
แต่เมียเตี้ยนะ
แม่นบ่
แม่นแม่น
เพียงบานี่แหละ
ฮะ
อยู่หั้นนั่ง
บ่
เล่นโทรศัพท์เฉย
น่ะ
เอาคนนี้เขาโทรศัพท์พุ่นติ หัวว่าเว้าคือบู้แท้ พี่หลอกใส่โทรศัพท์พุ่นน่ะบาดโท
โอ้ยเดี๋ยวสิว่า
สุดยอดเลย
ผู้ใดไปท่าไหนคะเจ้าบ่เนี่ย
บ่ผู้ใดไปท่านให้เนาะ
โอ้ยก็สิลูกเต้าเพิ่นน่ะนะ
บ่แต่เพิ่นท่านได้ตายนี่เพิ่นมีโทรศัพท์ใส่บ่
มันก็มีแหละนะ
โอ้แสดงว่าของเก่าเพิ่นที่สั่น
เออก็มี
โอ้แสดงว่าน้องนัดเว้าถูกตัวสั่นนี่
นั่งเล่นโทรศัพท์นั่งคัดถมาดเคลียร์เล่นโทรศัพท์อยู่
เพิ่นก็ตายวังปีแล้ว
บ่โอ้เพิ่นโทรแต่ตายบางปีที่
หั่นแหล้ว
บ่ไปบ่มาแม่น
แล้ว
เมียก็นั่งข้างๆเมียก็นั่งข้างๆ
บ่จ้ะ
เมียเพิ่น
ผัว
อย่านั่งใกล้กันเด้ออีสาเด้อ
<laughs> นี่แล้วเฮ็ดหยังให้แม่เบิ่งก็เอาผ้าขอมหัวแหน่แม่ว่า
เออ เออ เออ
จะมาเฮ็ดให้แม่เบิ่งหลายเอาผ้าขอมหัวแหน่กูอยากอายสูพะนะ
เออ
<laughs> เขาก็เลี้ยวผ้ามาตุ่ม
เออ
เฮ็ดกันแล้วจังไดจังวะ เอาน้ำมันให้แม่สิล้างหำพะนะโว้ยมึงอย่ามาใส่กูเด้อว่าซั่นดอก
เออ
อีจิกซื้อมันซื้ออีจิก
เออ
ตัวจ่อเด้
เออ
มันก็บอกมันซื้อพุ่นล่ะ
74 72 มันก็ซื้อโลดตอนนั้น
ซื้อ 472เลยสามตัวเอาใส่สามตัวน้ำสูพอเลย
เออเอาโลดเอาโลด ข้อยก็ว่าจะซื้อเท่านี้เด้
472 อืม
จะไปซื้อหลายตัวแห้งหลายไป
472เด้อพี่น้องเด้อ
ข้อยก็มัก 472
กลับไปเออกลับไปกลับมาเอาเนาะ
ก
เขาว่าใกล้
472
ลับเอาเอ็ดหกประตู
ใกล้มือกัน
ค่ะอืม
หกประตู
เออ คันนี้แม่ปึกอันอี
ยายแดงคือจูงเอาอันมอเตอร์ไซค์ตัวก็ยังบ่ฝันจักเทื่อเนาะงวดใดก็บ่ฝันเลขออกก็บ่ฝันนะ
อืม ค่ะ
ตะกี้ข้อยฝันดีแต่ได้
เขาว่าเขาสิมาให้อยู่ดอก
นี่ข้อยบ่ฝัน
เลขเพิ่นก็ยังว่า4774ก็มีอยู่เด้อล่ะว่าซั่น
อืม
อ๋อที่
อ่า นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยเด้อ
คันสามตัวก็ได้742พุ่นน่ะ
นั่นจังซั่นแหละ
เออแสดงว่าเขากันยืนเพราะนั้น
อืม
เออยืนยันจากนัดจิตสัมผัสแล้วเด้อบัดนี้เหลียวเห็นอยู่หั่นสองผัวเมียนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หั่น
นั่งเล่นโทรศัพท์คุยกันอ้อมแอ้มอ้อมแอมอยู่ในห้อง
บ่ไปทางใด
ก็อยู่หั่นแหล้ว
แต่ว่าเลข
อืม
แต่พ่อหยอกแต่หลานเนาะ
หน้าอัน เลขอัน
อืม
ที่บ้านคำจวงนี่มันติดคู่งวดเด้ติดคู่งวดมาคู่งวด3
อืม ค่ะ
ปี 4 ปีบ่พลาดจักเทื่อ
แม่นบ่แม่อยู่ไสเพิ่นอยู่ไส
นี่อยู่บ้านคำจวงนี่คอยโทรเอาน้ำเหล้าคู่เทื่อบ้านนี้มา2
เพิ่น บ่
กับ 0เดี๋ยวนี้
อืมมาสองกับศูนย์
บางหัน บางหันมา 7 กับ
นั่น
9บัดนี้ก็แล้วมา 7 กับ
อืม
9อีกมันยังบ่หนีนะสองเทื่อมา
อืม อืม
บัดนี้ผัดมาเป็นหลักร้อยบัดนี้งวดบางหันเนาะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
ผัด9ผัดมาเป็นหลักน้อยบัดมันเลยเป็น 8 9 7 8 9นะ
อืม เออ
หากรน่ะผัดออกอีหยังล่ะ70น่ะนะมันออกนะผัดยังอีก7
อืม จ้ะ
กับ 9บัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมา7 8 9บัดนี้เปิด 9อยู่ข้างท่านี่เป็นเลขบนบัดนี้
อืม ค่ะ
มันออกทางหน้าน่ะมันจะเป็นแต่เลขล่างนะ
ค่ะอืม
ว่า บัดนี้มันมา2มา2 กับ 0 เราให้น่ะนะสองตัว
ค่ะ งวดนี้เนาะ เด่นที่สองกับศูนย์
2 กับ 0อย่างว่าเข้าเด้อแต่เบิ่งมันสิเป็นล่างหรือสิเป็นบนนั่น
ค่ะ โอ้ เอาเด่นไว้ให้หน่อยสุ
เฮาก็คูณไว้นะ เข้า
อืม
บางหันมันมาข้างทั้งพี่ข้างทั้ง0ปี9นะ
อืม
มันมา7 กับ
อืมอืม
9นะ
อืม
เราเฮ็ดนั่น
หลายตัวหลาย
อืม อืม
เปียง
เปียง
มันสิสองโตนะเฮาก็จับใส่
ให้ฮอดมือกันแน่
<laughs> เออเอาไปพิจ
กันเอาคอยละมัก72ว่าซั่นนะ
วงกลมที่เกต
274มันจะกะจิเป็นได้
เออวงกลมนี่นะมันเนี่ย72อืม
นั่นแหละ
อืมวงกลมอืม
เข้าคู่งวดได้บ่พลาดจักงวดจังวะ
ป้าฝันแม่นอืมอืม
บาดนี้เล่าว่าโอ้ยสิเศร้าเฮ็ดซะดอกมันบ่ถือจักเทื่อเจ้าของ เขาเลยถือผู้ละแสนสองแสนเขาสามโตใส่แหม่ของเรา
อืม โอ้ของเรา
ลักสิบลักหน่วยแหม่ของเรา
ค่ะอืมอืม
กลับเอาแต่จิแหม่
จ้ะอืม
บางหันมันมีมันหลักหน่วย มันมีเก้าแม่นบ่ของเรามีเก้าได้บางหันหลักหน่วย
ค่ะ อ๋อ
9 0 1 2 3 4และหลักหน่วยได้นี่บาทนี้หลักสิบได้บ่นี่5
อืม ค่ะ
6 7 8 9 0น่ะนะ
อืม
เราก็ว่าเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
หลักสิบ
อืม
หลักหน่วยสินะเข้ากับกลับเอาสินะ
จ้ะ
มันก็เลยนั่นคอยบ่เห็นหงซื่อๆคอยอยากไปลอกตาคอยอยากเห็นหงเลขนี่นะ
อืม โอ้ ค่ะโอ้โอ้ ค่ะนี่เนาะแม่เนาะค่ะคือ
นั่นแหละ
ถ้าฝันมาจังสี่นี่บ่พลาด7กับ 4ค่ะแล้วก็72
บ่ 2 กับ0บ่พลาดเอ๊ะ
สิ เออ ค่ะ
ของเล่านั่นเฮ็ดเราเฮ็ดเอาเนาะจักสูตรอีหยังแล้วเขา
ค่ะ ค่ะเอาจังไดก็พิจารณาซอยกันเนาะค่ะ
เอาเขาจะ มันสิมาบนหรือสิมาล่างเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
สองน่ะ
อืม
มันบ่มาศูนย์กับมาสองเราต้องติดใส่สองโตหันล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
ศูนย์กับสิศูนย์หยัง
ค่ะ เอาวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆฝาก FC เนาะค่ะ
ก็อยากทำบุญทำหยังไปนะเฮา
ค่ะอ๋อขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณแม่คุณยายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ